สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุด พยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง วันนี้นะครับตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะครับ สำหรับภาพรวมโดยทั่วไปวันนี้ฝนจะยังคงน้อยอยู่นะครับโดยเฉพาะในโซนทางด้านอีสานกับภาคเหนือนะครับแต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูล จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ถ้าดูในช่วงเช้าตรู่นะครับโซนที่ มีลุ้นฝนก็คือแถว ระนองภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ ระนองภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็รวมทั้ง พัทลุงแล้วก็สงขลาและสตูลบางส่วนนะครับ เช่นเดียวกับในโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างยะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับดูจากในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับในช่วงประมาณเช้าตรู่นี้นะครับ ส่วนอีสานตอนบนแถวบึงกาฬอาจจะมีฝนที่ตกค้างมาตั้งแต่ตอนช่วงกลางคืนนะครับ ก็ในช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับ แล้วก็พอสายมานิดนึงนะครับในโซนภาคใต้ สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชฝั่งนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับแล้วก็แถวสุราษฎร์ธานี รวมทั้งสตูลแล้วก็ภูเก็ตพังงาบางส่วนนะครับถ้าดู ในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนฟ้าคะนองได้นะครับ แล้วก็ฝั่งที่รับมรสุมฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่รับมรสุมก็คือแถว จังหวัด ตากนะครับจังหวัดตากแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับตากแม่ฮ่องสอนแล้วก็น่าน มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับกรุงเทพระยองจันทบุรีนะครับฝั่ง จันทบุรีและตราดฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงสายๆวันนี้ แล้วก็พอมาดูช่วงใกล้เที่ยงนะครับ ภาคใต้วันนี้ตามโมเดลมีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ แล้วก็ นครศรีธรรมราชสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ ภาคใต้ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงมา มีโอกาสเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางด้านตะวันออกชลบุรีระยองจันทบุรีก็มีโอกาสเกิดฝนนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งที่รับมรสุมนะครับก็คือจังหวัดกาญจนบุรีทองผาภูมิสังขบุรีแล้วก็จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัด แม่ฮ่องสอนนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกับเชียงใหม่แล้วก็น่าน แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงก็จะเริ่มมีฝนเข้ามานะครับในโซนนี้นะครับ ชลบุรีนะครับชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะครับ รวมทั้งฉะเชิงเทรามีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็ นครราชสีมานะครับบุรีรัมย์ ในขณะเดียวกันประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ภาคใต้ฝนเยอะนะครับ ระนองพังงากระบี่นะครับภูเก็ต ตรังนะครับสตูลนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับ รวมทั้งสงขลายะลานราธิวาสปัตตานีมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วง ประมาณเที่ยงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับภาคเหนือจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับตากกำแพงเพชรแล้วก็ สุโขทัยรวมทั้งแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่นะครับมีโอกาสเกิดฝน แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ชุมแพขอนแก่นมีลุ้นฝนนะครับกาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรีราชบุรีนะครับมีโอกาสที่จะลุ้นฝนตรงนี้ช่วงโมเดลประมาณเที่ยงนะครับ โมเดลประมาณเที่ยงแล้วก็พอช่วง 14 นาฬิกานะครับ พอ 14 นาฬิกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กาญจนบุรีจังหวัดตาก กำแพงเพชรนะครับอุทัยธานี ราชบุรีนะครับแล้วก็ ฉะเชิงเทราปราจีนบุรีสระแก้วนะครับระยองชลบุรี จันทบุรีตราดนะครับ แล้วก็นครราชสีมาบุรีรัมย์ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ ฝั่งนี้มีโอกาสเกิดฝนนะครับแล้วก็ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่บางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโซนภาคใต้ ไล่มาตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับ สงขลาพัทลุงนะครับยะลานราธิวาสปัตตานีรวมทั้งสตูลนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับ ช่วงประมาณ 14 นาฬิกานะครับฝนเยอะนะครับถ้าเป็นฝั่งรับมรสุมนะครับ แล้วก็พอช่วงใกล้หัวค่ำนะครับ แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับแล้วก็จังหวัดตาก กำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชรแล้วก็อุทัยธานี นครสวรรค์พิจิตรบางส่วนนะครับชัยนาทนะครับ ชัยนาทแล้วก็กาญจนบุรีสุพรรณบุรีนะครับราชบุรี กรุงเทพนะครับนครปฐม ฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีสระแก้ว ระยองจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็บุรีรัมย์ สุรินทร์นะครับมหาสารคามศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานี ฝั่งนี้ก็จะเป็น ขอนแก่นนะครับแล้วก็ชัยภูมิบางส่วนแล้วก็ด้านบน ก็จะเป็น บึงกาฬนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ตรงนี้ช่วงหัวค่ำ 16 นาฬิกานะครับ 16 นาฬิกาแล้วก็ ภาคใต้นะครับภาคใต้ทั้งหมดเลยนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรังหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีภูเก็ตนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับตรงนี้ช่วง 16 นาฬิกานะครับพอช่วง 18 นาฬิกา ก็ยังมีการกระจายตัวของฝนพอสมควรนะครับอุบลราชธานีสุรินทร์นะครับ ร้อยเอ็ดมหาสารคามบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็กรุงเทพนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราช ภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับพัทลุงสตูล สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนได้นะครับในโซนทางด้านภาคใต้นะครับ แล้วก็ภาคเหนือ ภาค อีสานก็ฝั่งตะวันออกนี่นะครับมหาสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษ ร้อยเอ็ดยโสธรมีโอกาสเกิดฝนได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ 18 นาฬิกานะครับ พอไปดูช่วง ค่ำเข้ามานะครับ 20 นาฬิกา ก็ภาพรวมฝนน้อยนะครับ มีโอกาสเกิดฝนโซนอีสานใต้ สนมศรีขอรภูมิของสุรินทร์นะครับสตึกบุรีรัมย์พยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามศิลาอาดบึงบูร ยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับร้อยเอ็ดศิรภูมินะครับโพนทอง มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับแล้วก็ลพบุรีตรงนี้นะครับลพบุรีสระบุรีบางส่วนนะครับ กรุงเทพมหานครมีรุ่นฝนนะครับในช่วงรอบค่ำนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น กาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับแล้วก็เชียงใหม่บางส่วนนะครับ ในขณะที่ภาคใต้ก็จะเป็นเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรัง พัทลุงนะครับแล้วก็ภูเก็ตกระบี่นะครับ รวมทั้งสตูลนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับตรงนี้ช่วงประมาณ 20 นาฬิกานะครับ 20 นาฬิกาพอช่วง 22 นาฬิกานะครับ ก็จะเป็นฝั่งนี้ฝั่งภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตพังงากระบี่นะครับ ตรังนะ แล้วก็ สตูลนะครับแล้วก็พัทลุงฝั่งนี้นะครับนครศรีธรรมราชมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ แล้วก็ จังหวัดเชียงใหม่นะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับมีโอกาสเกิดฝนนะครับภาพรวมพอดึกๆฝนก็เริ่มลดลงนะครับในส่วนของ ช่วง ค่ำคืนวันศุกร์จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนนะครับ พอดูภาพรวมเที่ยงคืน บึงกาฬนะมีโอกาสเกิดฝนแล้วก็สระแก้ว จังหวัดตากนะครับ ตากเชียงใหม่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาคใต้ตรังนะครับ ตรังแล้วก็ กระบี่พังงานะครับ พัทลุง นครศรีธรรมราช แล้วก็สตูลนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับ ตรงนี้โมเดลช่วง ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ภาพรวมฝนจะเยอะช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ช่วงบ่ายถึงค่ำ โดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้นะครับ ภาคใต้แล้วก็ภาคตะวันออก แล้วก็ด้านตะวันตกนะครับ กาญจนบุรีจังหวัดตากนะครับ ฝั่งนี้ โมเดลฝนค่อนข้างจะมีฝนเยอะนะครับใน บ่ายถึงค่ำนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงเช้าวันนี้นะครับ วันนี้ภาพรวม ฝนน้อยนะครับ ต้องรอพรุ่งนี้นะครับ ฝนจะเริ่มเยอะนะครับ ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 10 นี้ ฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับ แต่วันนี้อย่างไรก็ตามในช่วงบ่ายถึงค่ำ ก็ยังมีหลายพื้นที่นะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้อยู่นะครับ ในช่วงบ่ายถึงค่ำ โดยเฉพาะฝั่งที่รับมรสุมทั้งทางด้านภาคตะวันออก แล้วก็ ทางด้านภาคตะวันตกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญภาคใต้นะครับ ภาคใต้ด้านล่างมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกต่อเนื่องได้นะครับ ก็เป็นข้อมูล อัปเดตวันนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com แล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ